สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะท่องบทอาขยานทำนองเสนาะ บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สังข์ทองตอนกำเนิดพระสังข์ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล้าวเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิด พิษสมัย พระคุณลำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้า อยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะร่ำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลัน ทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตีกอบเก็บข้าวหก ที่ตกดิน หันพินลอบลับขยับนี้ เหลียวดูผู้คน ชนนานี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สาละวนเล่นพลางไม่ห่างดู ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ